สวัสดีครับ พนมมาศเคเบิลเน็ตเวิร์คทีวี สาระดีทีวีของคนอุตรดิตถ์พบกับข่าวท้องถิ่น องค์การบริหารส่วนจังหวัดอุตรดิตถ์จัดการแข่งขันกีฬาเทควันโดชิงถ้วยพระราชทาน สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถอุตรดิตถ์แชมเปี้ยนชิพครั้งที่ 4 ที่โรงยิมเนเซียม สนามกีฬาจังหวัดอุตรดิตถ์หรือสนามกีฬาหมอนไม้ นายสุรศักดิ์เจริญสิริโชติผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์เป็นประธานเปิดการแข่งขัน กีฬาเทควันโดชิงถ้วยพระราชทาน สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถอุตรดิตถ์แชมเปี้ยนชิพครั้งที่ 4 มีนายชัยสิริสุภลักษณ์จินดา นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุตรดิตถ์นายชลิตธนวัฒน์รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด นายไพบูลย์วิรบุตร รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด นำคณะผู้บริหาร หัวหน้าส่วนราชการ พนักงานและเจ้าหน้าที่ องค์การบริหารส่วนจังหวัดอุตรดิตถ์เข้าร่วม โดยองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุตรดิตถ์ร่วมกับกลุ่มเยาวชนต้านภัยยาเสพติดและโรคเอดส์ชมรมกีฬาเทควันโดจังหวัดอุตรดิตถ์ได้รับเกียรติแก่จังหวัดอุตรดิตถ์ขอพระราชทานถ้วยรางวัลให้แก่ผู้ชนะเลิศการแข่งขันกีฬาเทควันโด ประเภทคะแนนรวมยอดเยี่ยมจำนวน 2 ใบ พร้อมอัญเชิญอักษรพระนามาภิไธยย่อสกจารึกที่ถ้วยรางวัลได้แก่ ประเภทต่อสู้ คะแนนรวมยอดเยี่ยม และประเภทท่ารำคะแนนรวมยอดเยี่ยม โดยผู้ชนะประเภทการต่อสู้คะแนนรวมยอดเยี่ยมได้แก่ ทีม PSG เทควันโด และผู้ชนะประเภทท่ารำคะแนนรวมยอดเยี่ยมได้แก่ทีมไทเกอร์ไทยพิษณุโลกสำหรับการจัดการแข่งขันกีฬาเทควันโดชิงถ้วยพระราชทานในครั้งนี้มีนักกีฬายุวชนเยาวชนและประชาชนทั้งในจังหวัดอุตรดิตถ์นักกีฬาในภาคเหนือและภาคอื่นๆเข้าร่วมการแข่งขันรวมนักกีฬาที่เข้าร่วมการแข่งขันจำนวน1,000 คนการจัดการแข่งขันในครั้งนี้เพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถเนื่องในโอกาสพระชนมพรรษา 84 พรรษาพร้อมส่งเสริมและสนับสนุนให้เยาวชนและประชาชนใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ทั้งในการพัฒนาร่างกายจิตใจอารมณ์สังคมและสติปัญญาและสนับสนุนนโยบายของรัฐประกาศสงครามกับยาเสพติดอีกด้วย รองประธานสภานิติบัญญัติแห่งชาติเปิดโครงการเสวนา 4 ภูมิภาครับฟังความคิดเห็นจัดทำแผนปฏิรูปด้านการศึกษาซึ่งจัดขึ้นเป็นครั้งแรกที่จังหวัดอุตรดิตถ์ นายพีรศักดิ์พอจิตรองประธานสภานิติบัญญัติแห่งชาติคนที่2เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการสมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาติพบประชาชนเสวนา 4 ภูมิภาครับฟังความคิดเห็นเกี่ยวกับการจัดทำแผนและขั้นตอนการปฏิรูปประเทศด้านการศึกษาที่มหาวิทยาลัยราชภัฏอุตรดิตถ์ซึ่งจัดขึ้นครั้งแรกโดยมีดร.ตวงอันทชัยประธานคณะกรรมาธิการการศึกษาและการกีฬาสภานิติบัญญัติแห่งชาติคณะกรรมาธิการนายสุรศักดิ์เจริญสิริโชติผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์ผู้ทรงคุณวุฒิบุคลากรทางการศึกษานักเรียนนักศึกษาเข้าร่วมเป็นจำนวนมากทั้งนี้ภายหลังจากการลงประชามติรับร่างรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยและคำถามพ่วงท้ายเมื่อวันที่ 7 สิงหาคมที่ผ่านมาขณะนี้อยู่ระหว่างการปรับประเด็นส่วนต่างๆเพื่อให้เกิดความสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นคณะกรรมาธิการการศึกษาและการกีฬาจึงจัดโครงการนี้ขึ้นโดยจะมีการรับฟังความคิดเห็นในพื้นที่ต่างๆครั้งที่ 2 จะจัดขึ้นในวันที่ 3 กันยายนนี้ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏ101ครั้งที่ 3 วันที่ 10 กันยายนนี้ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏนครศรีธรรมราชครั้งที่ 4 วันที่ 17 กันยายนที่มหาวิทยาลัยราชภัฏราชนครินทร์และครั้งที่ 5 วันที่ 21 กันยายนนี้ที่อาคารรัฐสภา 2 เพื่อรับทราบข้อมูลและการสะท้อนปัญหาทัศนะมุมมองทิศทางการจัดทำแผนและขั้นตอนการปฏิรูปด้านการศึกษาจากภาคส่วนที่เกี่ยวข้องและผู้เชี่ยวชาญด้านการศึกษาและรายงานต่อสภานิติบัญญัติแห่งชาติเพื่อเสนอต่อคณะรัฐมนตรีคณะกรรมการตามร่างรัฐธรรมนูญมาตรา 261 และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต่อไป มาที่ข่าวพลังงานครับ เลื่อนเข้าระบบโรงไฟฟ้าขยะ นางสาวพัฒนารีกมลสุรเชษฐ์พลังงานจังหวัดอุตรดิตถ์เปิดเผยว่าดร.ทวารัตน์ สูตบุตร ผู้อำนวยการสำนักงานนโยบายและแผนพลังงาน เปิดเผยภายหลังการประชุมคณะกรรมการบริหารนโยบายพลังงาน ซึ่งมีพลเอกอนันตพรกาญจนรัตน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานเป็นประธาน ว่าที่ประชุมของคณะกรรมการบริหารนโยบายพลังงาน ได้มีการพิจารณาให้เลื่อนกำหนดวันจ่ายไฟฟ้า เข้าระบบเชิงพาณิชย์ และขอใช้อัตรารับซื้อไฟฟ้าของโครงการผลิตไฟฟ้าจากขยะชุมชนในรูปแบบของ FIT ของโครงการผลิตไฟฟ้าจากขยะชุมชนในรูปแบบของ FIT ส่วนที่เหลือ 100 เมกะวัตต์จากปี 2560 เป็นภายในปี 2562 เนื่องจากสำนักงานคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานจำเป็นต้องใช้เวลาหารือร่วมกับหน่วยงานที่รับผิดชอบด้านการบริหารจัดการขยะ เช่น พื้นที่ที่มีศักยภาพ กฎหมาย กฎระเบียบ ส่งผลให้ไม่สามารถ SCOD ได้ทันภายในระยะเวลาที่กำหนด คุณผู้ชมครับ วันนี้เรามีวิธีประหยัดพลังงานนำมาฝากกับคุณผู้ฟังเช่นเคยนะครับ ในการใช้เตาแก๊สหุงต้มจะประหยัดกว่าใช้เตาไฟฟ้านั่นเองนะครับ ชัชวาล นวลแบนบรรณาธิการข่าวณัฐวัฒน์ ราชประสิทธิภาพข่าว โกเมศช่วยบุญรายงาน สวัสดีครับ
พลังงานไทย เรา
ท่านผู้ชมทราบไหมคะว่าก๊าซธรรมชาติและก๊าซหุงต้มนั้นต่างกันอย่างไร วันนี้เรามีคำตอบค่ะ
ประเทศไทยใช้ก๊าซธรรมชาติเป็นเชื้อเพลิงหลักในการผลิตกระแสไฟฟ้า และยังนำไปใช้ในรูปแบบของ CNG หรือก๊าซธรรมชาติอัด เพื่อเป็นเชื้อเพลิงให้กับภาคอุตสาหกรรมและยานยนต์ต่างๆ ก๊าซธรรมชาติมีส่วนประกอบหลักคือก๊าซมีเทน ส่วนก๊าซหุงต้มหรือก๊าซ LPG นั้น ผลิตขึ้นโดยการผสมก๊าซโพรเพนและก๊าซบิวเทนเข้าด้วยกัน ซึ่งนอกจากใช้เป็นเชื้อเพลิงแล้วก๊าซ LPG ยังมีประโยชน์อย่างมหาศาลอีกด้านหนึ่ง คือสามารถนำไปใช้เป็นวัตถุดิบตั้งต้นในอุตสาหกรรมปิโตรเคมี เพื่อผลิตเป็นเม็ดพลาสติกและเคมีภัณฑ์ต่างๆ มีความสำคัญกับเศรษฐกิจไทยทั้งเป็นสินค้าส่งออก และใช้เป็นวัตถุดิบ เกิดเป็นอุตสาหกรรมต่อเนื่องมากมาย สร้างงานสร้างรายได้ให้กับประชาชนและประเทศเป็นจำนวนมาก
พลังงานไทย เราเข้าใจเราช่วยกัน